ไปไปไป
I have a dream,
เรื่อยๆแล้ว กัน
that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
เรื่อยๆแล้วกันเรื่อยๆแล้วกัน
So I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
รอบนี้แหละ
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
ชนกันละ
Yeah,
อย่าเขามานี่เว้ย
grinning. These ladies know that
เฮ้ยอย่าเบียดกัน
this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in
โค้งในชนแน่
Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, it's a
โหหลุดว่ะ
and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm
ปัดวะปัดวะ
living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. To see if I succeed, to see if I believe.
ครับ
They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
โอ้โห
ทางเดิมนี่ว่า
ตรงตรงแล้วขวาขวา
แรงเว้ย กลับมาเหรอมาดิ เจอกันนาย
Silence all the haters as they see us making moves.
แม็กลาเรน GTR ครับแม็กลาเรน GTR มา
Motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
อีเหี้ยเลย
It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you got
GTR R35 R34 R35 มา
You get ready, take it on, need a handout, I already stand out.
เอ้ยความป้อม ความเว้ยแต่ยังอยู่ ความเว้ยแต่ยังอยู่มาแล้ว
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now,
หลังมีเว้ยหลังมี
best of me. They Want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
น่าจะแซงได้นะ R34 ออกลุย หลังตามมา2คันนะ มาแล้ว หน้านำโด่งจังวะ แซงมันได้ดูฮ่าฮ่าฮ่า มาดิ อุ้ย
ครับโทษครับโทษ
วะเบียดนิดหน่อย ตามไม่ทันเลยเว้ยพุ่งไป189 190เมื่อกี้ไปพลาดตรงเมื่อกี้นะ หลงเลยครับ ไว้ข้างหน้าพอตามทันอยู่ เขาเริ่มพลาดกันละรถกระบะ แรงอะไรแล้วฮะ1คันกับกระบะ อ้าวแซงแค่หนึ่งฮะแซงมาแล้วเว้ยแซงมาแล้วแซงมาหนึ่งแซงมาหนึ่ง เหลืออีกคันข้างหน้าหายไปไหน เดี๋ยวมีตกมีตกซิ่งไปเดี๋ยวตกต้องค่อยๆ ตามแรกถือว่าวอร์มแล้วกัน ยังไม่มีใครตามมาห่างอยู่ห่างอยู่ ห่างอยู่ฮะ หนีตำรวจสบายเอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว อ้าว หลุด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 ทีเดียวหลุดเลย เฮ้ยเจอคันหน้าคันหนึ่งต้องรีบแซง โอ้ไปพลาดตรงนั้นหายเลย โอ้ยอยู่หน้าสองคัน ข้างหน้าสองคัน เห็นแวบๆแล้ว อย่าเพิ่งพลาดอย่าเพิ่งพลาดตรงนี้อย่าเพิ่งพลาด โอ้โหรถไม่มีประตูด้วย ข้างหลังทิ้งห่างแล้วข้างหลังห่างแล้ว ข้างหลังห่างแล้ว หลังห่างครับตอนนี้ แต่ประสิทธิภาพก็พอไปได้อยู่พอไปได้อยู่ ข้างหน้าหายว่ะขับมาดีมั้งวะ โอ้เกือบลูดไปเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว GTR R35 R34 แซง R35 นะ เจอแล้วไว้หนึ่ง น้ำมันเหลือเฟือเอ้ยคันหนึ่งพังว่ะ สีเขียวพังซิ่งลงไปซิ่งเลย ตรงนี้แหละมา เอ้ยมันแตกแล้ววะโอ้ยสีเขียวแซงวะ สีเขียวแซงวะ อ้าวพังหนึ่งพังหนึ่งซิ่งไปหน่อย ซิ่งไปหน่อยพังไปหนึ่ง โอ้ยผิวจังวะผิวจังวะสีเขียว โอ้โหเมื่อกี้ช่วงนี้ความเร็วใช้ได้เยอะเลยฮะ พอได้อยู่พอได้อยู่ ห่างว่ะโอ้โหเลี้ยวพลาดหลงทางนะ หลงทาง อยู่ในแมปไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยมันตัดกันอยู่มันตัดอยู่ R35 เดี๋ยว R34 จะแซงเอง เขากำลังฉะกันเว้ย เฮ้ยเจอแล้วเห็นท้ายแล้ว นึกว่าหนีไปไกลซะละ แซงกับสีขาวได้ก็พอแล้ว นี่แซงเว้ย อุ้ยโทษโทษ R34 35ไหม โอ้โหเมื่อกี้มันจะชนต้นไม้เอานะ ที่มันจะชนต้นไม้เอ้ยรถกูควันเกินไป รถควันเกิน อ้าวชนหนึ่งชนหนึ่ง เอาหลงหลง
I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties?
โอ้ยควันขึ้นมามันจะรอด
I wanna talk about us, but they're talking to an enemy.
ไหมเนี่ย
I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it.
โอ้ ยควันขึ้น
I don't wanna cheat, nah.
ตายละ
I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
โอ้โห ตกอันดับเลย
I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker.
ต้องซ่อม แล้วมั้งเนี่ย
I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our
ต้องแวะ ซ่อมแล้วมั้งลงเขาเว้ย ลงเขาได้อยู่ลงเขาได้อยู่
love, I know, so are you. Let's talk tonight and
ลงเขาพอได้อยู่เว้ย เครื่องมอดแล้วเครื่องมอด <laughs> เครื่องมอดแล้วตอนนี้ แต่ว่าทางลงเขาพอพยุงรถไปได้ Holy shit ลงเขา แต่เรานำห่างหลายคันอยู่ อีกไม่กี่อันไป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 ดึงไปดึงไปแม่งแบบพังๆนี่แหละ เอ้ย รถซ่อมมาว่ะ มาเต็มเลย โอ้ยพังๆก็แข่งได้เว้ยพังๆก็แข่งได้ พังๆก็แข่งได้พังๆก็แข่งได้ พังๆก็แข่งได้ จะไม่พังนะ โอ้จะเข้าเส้นชัยแล้ว โอ้ น่าจะได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
หนึ่ง
อ๋อยังไม่จบ ยังไม่จบที่ผายแล้ว โอ้โห น่าจะได้ที่10กว่าแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ รถพัง <laughs> โอ้โหรถพังนะท่านผู้ชม จะถึงเส้นชัยแล้ว รถพังเสย รถพังเสย รถพังเสยเร็วๆซ่อมไวๆโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ เร็วๆโอ้โห แตกเป็นทุ่งเลย แตกเป็นทุ่งเลย โอ้ยหม้อน้ำมันอะไรขนาดนี้ โอ้ย มา
I have a dream, that's all I need.
โอ้โห
I'll make it happen with some work and belief.
โดนแซงไปหลายคัน เอาละแข่งกับไอแปดต่อ
Take it on. I'll make mistakes, but mistakes make you strong.
มาดิไอแปด
Let's break it down
โอ้ยชนเสาอ่ะถึงว่าเสาจะหัก
I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.
โอ้โหหมดซะแล้วนะฮะไม่ทันนะ
Resisting, living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team.
โอ้น่าได้ที่10กว่าๆนะ ไม่รู้แหละ
ใคร คันที่หนึ่งอ่ะ
น่าจะได้ที่10 กว่า
If I want it, then I get it.
คันนี้ของใคร